เย้ ขอแสดงความยินดีกับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการส่งเสริมสถานศึกษาเอกชนครับ บอกเจ้าหัวหน้าเมื่อไหร่ดิ ในวันนี้พวกเราชาวสพป.ขอนแก่นเขต 5นะครับหลอมรวมใจทุกดวงส่งให้ท่าน นะครับ มีหลายคนบอกว่าวันนี้ได้กินข้าวฟรีอีกแล้วนายบอก นายครับ นายได้ไปเป็นใหญ่เป็นโตวันนี้ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับนิยมลอยดาวนะครับเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ป้อมไม่อยู่นิยมขึ้นไปอยู่หน้าห้องแผน สัปดาห์เดียวครับ <laughs> ได้รับคำสั่งดีๆนะครับได้ไปเป็นรองเลขาธิการสช.โอ้โหป้อมอยู่มาตั้ง5 ปีไม่ได้นายไม่ได้เคลื่อนไปไหนเลย
เดี๋ยวจำให้เราจำให้
บารมีสูงส่ง
จ้าปลาโอเคเลย
เอาดีร้องไงร้องหน่อยอ๋อถ้าเราทุกสันบอกดีร้องไงร้องหน่อย โอ้ ธรรมดาละ
เจ้านายค่ะ
เชิญครับ เจ้าหน้าที่และบุคลากรสพป.7นะครับที่เก้าอี้ครับ ที่เก้าอี้นะครับในห้องประชุม